สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อหลายคนน่าจะสนใจนะครับ คือทำยังไงถึงจะใช้เงินอย่างแบบว่าชาญฉลาด ไม่สร้างหนี้ในอนาคต ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยก็มาจากปลดล็อกอิสรภาพทางการเงิน ซึ่งให้มุมมองที่น่าสนใจมากว่าการวางแผนนี่แหละ คือกุญแจสำคัญเลยของการมีอิสระทางการเงินจริง ๆ ครับ โอเค เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าครับ จุดสำคัญแรกเลยเนี่ยในข้อมูลเขาเน้นย้ำว่า ต้องแยกแยะให้ออกก่อนว่าหนี้แบบไหนที่เหมือนกับดักรอเราอยู่
ใช่ค่ะ อืม ประเด็นสำคัญเลยที่หนังสือเขาชี้ให้เห็นก็คือ ความแตกต่างนะคะ ระหว่างหนี้ที่อาจจะสร้างมูลค่าในอนาคตได้ อย่างเช่นหนี้เพื่อการศึกษาดีๆ หรือว่าซื้อบ้านหลังแรกอะไรแบบนี้ เทียบกับสิ่งที่เรียกว่าหนี้บริโภคนะคะ อันนี้คือตัวบั่นทอนความมั่งคั่งเลย พวกนี้ก็คือหนี้จากของที่ไม่จำเป็นไม่ได้สร้างรายได้เพิ่ม อย่างเช่น รูดบัตรซื้อของตามกระแสหรือผ่อนสินค้าฟุ่มเฟือย คือข้อมูลย้ำเลยว่าหนี้กลุ่มหลังเนี่ยอันตรายมากนะคะ เพราะดอกเบี้ยมักจะสูงแล้วก็แก้ยากด้วย มีวิธีคิดง่าย ๆ ที่เขาแนะนำในนั้น คือให้ถามตัวเองเสมอค่ะว่า สิ่งนี้จำเป็นจริง ๆ ต่อการใช้ชีวิต หรือเป็นแค่ความต้องการชั่วครั้งชั่วคราว ถ้าตอบว่าแค่ต้องการ โอกาสเป็นหนี้บริโภคก็สูงแล้วค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ พอรู้ว่าต้องระวังหนี้กลุ่มนี้แล้ว ขั้นต่อไปที่ข้อมูลเน้นก็คือการลงมือวางแผนสินะครับ ดูเหมือนว่าการรู้สถานะตัวเองนี่เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญมากๆเลย
ข้อมูลในปลดล็อกอิสรภาพทางการเงินเนี่ยเขาบอกว่าการจดบันทึกรายรับรายจ่าย ไม่ว่าจะใช้แอป หรือสมุดก็ตามนะคะ มันเหมือนเราเปิดไฟในห้องมืดนะคะทำให้เห็นชัดเลยว่าเราใช้จ่ายกับอะไรเกินตัวไปบ้างหรือเปล่า พอเห็นภาพรวมปุ๊บ ก็จะรู้ว่าควรจะปรับลดตรงไหนได้บ้าง แล้วก็อีกส่วนที่ข้อมูลชี้ว่าช่วยได้มากเลย คือการตั้งเป้าหมายทางการเงินที่มันจับต้องได้ เช่น เก็บเงินสำรองให้ครบ X บาทภายในสิ้นปีนี้นะ หรือลดค่ากาแฟนอกบ้านลงเดือนละ Y บาทอะไรแบบเนี้ยเป้าหมายชัดๆ แบบเนี้ยค่ะ จะเป็นแรงผลักดันให้เรามีวินัยมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลย
โอ้โห จริงด้วยครับ การมีเป้าหมายนี้ช่วยได้เยอะจริง ๆ แล้วในข้อมูลมีเทคนิคเฉพาะอะไรไหมครับ ที่ช่วยให้เราเหมือนกับเอ่อเหยียบเบรกตัวเองเวลาจะใช้จ่ายบ้าง แบบที่เอาไปใช้ได้จริงเลย
มีหลายเทคนิคที่น่าสนใจเลยค่ะ ที่ข้อมูลแนะนำแล้วก็เห็นผลชัดๆนะคะ คือกฎ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กฎ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ค่ะ คือก่อนจะซื้ออะไรที่ไม่ใช่ของจำเป็นเร่งด่วน โดยเฉพาะของชิ้นใหญ่ ๆ ให้ลองระงับใจไว้ก่อนสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนังสือเขาบอกว่าวิธีนี้ช่วยให้เราได้ไตร่ตรอง คือแยกแยะอารมณ์อยากได้ ออกจากความจำเป็นจริง ๆ หลายครั้งเลยนะคะ พอข้ามวันไป ความอยากนั้นมันก็หายไปแล้วหรือลดลงเยอะเลย อีกวิธีคือกลับไปใช้เงินสดบ้างค่ะ การที่เราหยิบเงินสดจ่ายจริง ๆ เห็นแบงค์หายไปจากกระเป๋า มันสร้างความรู้สึกเสียดาย หรือว่าตระหนักถึงมูลค่าเงินได้ดีกว่าการแตะบัตรหรือสแกนจ่าย ซึ่งบางทีมันง่ายไปจนเราไม่ค่อยรู้สึกตัว
อ่า จริงครับ การเห็นเงินสดมันรู้สึกได้มากกว่าจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็แน่นอนการเปรียบเทียบราคาก่อนซื้อเสมอ ข้อมูลเขาเน้นว่ายุคนี้ทำได้ง่ายมาก อย่าเพิ่งตัดสินใจที่ร้านแรกที่เจอ อาจจะเจอดีลที่ดีกว่ามากก็ได้ค่ะ
แล้วบัตรเครดิตล่ะครับ ที่หลายคนก็ใช้กันเป็นปกติเลย ข้อมูลมีคำแนะนำเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ ให้ใช้แล้วปลอดภัยไม่กลายเป็นภาระทีหลัง
บัตรเครดิตเนี่ยมีประโยชน์ถ้าใช้เป็นนะคะ กุญแจสำคัญที่ข้อมูลย้ำแล้วย้ำอีกเลยคือ วินัยในการชำระคืน ต้องจ่ายเต็มจำนวนแล้วก็ตรงเวลาเสมอ
เต็มจำนวนและตรงเวลา
ใช่ค่ะ ห้ามจ่ายขั้นต่ำเด็ดขาด เพราะดอกเบี้ยบัตรเครดิตนี่คือตัวสร้างหนี้ที่น่ากลัวมากจริง ๆ ถ้ายังไม่มั่นใจว่าจะคุมตัวเองได้นะคะ ข้อมูลก็แนะนำว่าอาจจะยังไม่ควรมี หรือว่ามีให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นจริง ๆ ก็พอค่ะ แล้วก็อีกเสาหลักสำคัญเลยที่ข้อมูลบอกว่าขาดไม่ได้เด็ดขาด คือเงินสำรองฉุกเฉิน
อืม เงินสำรองฉุกเฉิน
ค่ะ ควรออมไว้ให้ได้อย่างน้อย สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือนของเรา อันนี้คือกันชนชั้นดีเลยค่ะ เวลามีเหตุไม่คาดฝัน เช่น ปัญหาสุขภาพ หรือว่ารายได้สะดุดไป จะได้ไม่จำเป็นต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่ม ซึ่งจะทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก
ครับ การมีเงินสำรองนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ นอกจากป้องกันปัญหาแล้ว ในข้อมูลได้พูดถึงการสร้างความมั่นคงในระยะยาวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นอกจากการป้องกันหนี้แล้วเนี่ย ปลดล็อกอิสรภาพทางการเงินยังพูดถึงพลังของการออมและการลงทุนเพื่ออนาคตด้วย แม้จะเริ่มจากเงินน้อยๆก่อนก็ได้ หรือเลือกลงทุนในสิ่งที่ความเสี่ยงต่ำๆก่อน การเริ่มต้นสร้างทรัพย์สินให้มันงอกเงยนี่แหละค่ะ คือการสร้างกรอบป้องกันทางการเงินที่แข็งแกร่งในระยะยาว แล้วก็เป็นบันไดไปสู่อิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงเลยค่ะ
ครับ สรุปประเด็นสำคัญจากปลดล็อกอิสรภาพทางการเงินที่เราคุยกันวันนี้ก็คือต้องรู้ทันหนี้บริโภคก่อนเลย แล้วก็วางแผนการเงินให้เห็นภาพรวมด้วยการจดบันทึก ตั้งเป้าหมาย ใช้เทคนิคควบคุมการใช้จ่ายอย่างมีสติ เช่น กฎ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือการใช้เงินสด และที่สำคัญมากๆ คือ สร้างกรอบป้องกันด้วยเงินสำรองฉุกเฉิน ควบคู่ไปกับการออม แล้วก็การลงทุนเพื่ออนาคตด้วย ทั้งหมดนี้นำไปสู่คำถามที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ย อะไรคือสิ่งเล็ก ๆ อย่างแรกเลย ที่เราทุกคนสามารถเริ่มลงมือทำได้เดี๋ยวนี้เลย เพื่อเป็นก้าวแรกสู่การควบคุมการเงินที่ดีขึ้น แล้วก็เดินออกจากวงจรหนี้ในระยะยาวได้ น่าเก็บไปลองคิดแล้วก็ลงมือทำกันดูนะครับ